เกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่มีความเป็นกรดสูง แล้วส่งผลให้เลือดของเราเป็นกรด เนี่ย เนจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะว่าเนเขียนเอาไว้ในหนังสือครัวไร้ผงชูรส ถ้าใครมีหนังสือเอามาอ่านนะ ส่วนถ้าใครยังไม่มีสามารถซื้อได้ในราคาเล่มละ สามร้อย บาทนะคะ สำหรับอาหารที่เป็นกรดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะกินไม่ได้นะ แล้วไม่ได้หมายความว่าจะมีผลเสียกับร่างกายอย่างเดียว คืออย่างนี้นะคะ อาหารที่มีความเป็นกรดอย่างเช่น การหมักน้ำหมักเนี่ยเขาก็มีความเป็นกรดเนาะ แต่ว่ากรดเนี้ยมีประโยชน์กับร่างกายนะ หรือว่าน้ำ apple cider เนี้ยเป็นกรดที่มีประโยชน์กับร่างกาย ร่างกายในลำไส้ของเราจำเป็นต้องเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ใน ในลำไส้นะ นั่นแหละ เราก็จำเป็นต้องกินพวกโปรไบโอติก จะเป็นโยเกิร์ต จะเป็นน้ำหมัก หรืออะไรลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่ทำให้เรากินแล้วเลือดเป็นกรด อันนี้คนละประเด็นกันนะคะ เพื่อนๆต้องแยกให้ออกเนาะ สิ่งที่ทำให้เรากินแล้วเลือดเป็นกรดก็อย่างเช่น พวกเนื้อสัตว์เนาะ เนื้อนมไข่ทั้งหลายเนี่ยเวลากินเลือดจะเกิดความเป็นกรด พวกน้ำตาลแบบนี้นะคะ กินแล้วภูมิต้านทานตกเซลล์อักเสบเลือดเป็นกรด อาหารแปรรูป อาหารเดดฟู้ด ฟาสต์ฟู้ด ชูรส ซอสซีอิ๊ว กลุ่มพวกนี้ แอลกอฮอล์ ยาเคมี พวกนี้จะทำให้เลือดของเราเป็นกรด อารมณ์ที่เสียนะ การไม่ขับถ่าย เกิดภาวะเลือดเป็นกรด ส่วนอาหารที่มีความเปรี้ยวอย่างมะนาวแบบนี้ เวลาเราวัดข้างนอกเขาจะเป็นกรดเนาะ แต่เรากินเข้าไปเขาก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วเกิดความเป็นด่างนะคะ รวมถึงน้ำหมักอย่างที่เนบอกเนาะ หรือว่าการทำโยเกิร์ตที่เราทำเองเนี่ย มันมีความเป็นกรดแต่เราจำเป็นต้องกินและดีกับร่างกายด้วยนะคะ ต้องแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนที่เป็นกรดแล้วเรากินได้ ส่วนอันไหนที่กินเข้าไปแล้วทำให้เลือดเป็นกรดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย